สวัสดีค่ะ มาทำงานที่เรารักกันนะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ หลังจากไปเที่ยวมานานวันนี้เอาของดีมาฝากค่ะนะคะ ใครที่พี่ขวัญครับ อยากเห็นรถอ่ะ แต่แค่ไม่อยากมาเดินที่เต็นท์น่ะนะคะ บางคนมาแล้วอยากรู้ว่ามันเยอะอย่างที่พี่ขวัญเมาส์มอยไหมเยอะอย่างที่พี่ขวัญโม้ไหมเยอะมาก เยอะจริงๆ แต่เยอะเท่าไหร่ก็หมดค่ะ วันนี้ลูกค้ามาจากโคราช มาจากโคราช พี่ขวัญเคยไลฟ์สดและจอดเรียงรายเต็มเลยโซนสองโซนสองนะคะ เรียงรายเลยนะ มาวันนี้พาไปชี้เลยค่ะ ไม่เหลือแล้วนะคะที่เรียงรายนะคะ ไม่เหลือแล้วนะคะที่เรียงรายนะ พูดจริงค่ะ ขายหมดจริงค่ะ ขายไวจริงค่ะนะคะ ชอช้างนี่มาเลยอะระวังรถรถเขาถอยรถเปล่านะคะ มามามานะคะรถเราเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนเขาเลื่อนเข้าใช่ไหมเลื่อนเข้า เดี๋ยววันนี้พี่ขวัญก็พาชมรถเหมือนเดิมนะท่านใดที่อยากได้รถอะไรก็ทักแอดมินคนสวยได้เลย ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า ตัวแล้วก็ ศูนย์ สาม หรือโทร หรือโทรหาพี่ขวัญนะคะ ศูนย์เราไปหน้ารถเราไปหน้ารถ มาเลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะ ถ้าใครที่แบบพี่ขวัญครับผมมาผมแบบอยากมาดูแต่ยังไม่อยากตัดสินใจก็มาได้เลยค่ะนะคะ <coughs> แต่อยากให้มาร่มๆแบบประมาณเนี้ยอยากมาให้มาเย็นๆเดินชมวิววิวเลยนะคะพี่ขวัญอยู่ยันเย็นทุกวัน เดี๋ยววันนี้พี่ขวัญอยู่ที่ Toyota Ventury นะ อยู่หน้า Toyota Ventury ตัว G นะ ตัว G นะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยปี สองพันสิบแปด นะ สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้านะ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ พี่ขวัญก็ยังไม่ได้แชร์ ปี สองพันสิบแปด ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์เหลือเงินได้เลยค่ะนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์เหลือเงินได้เลยนะคะ กับ Toyota Ventury ปี สองพันสิบแปด ตัว G นะคะ ได้ปีใหม่ ได้สภาพดี ไม่ย้อมแมว ไม่จกตาค่ะนะคะ ที่นี่จะวันไหนๆคือลูกค้าล้นโชว์รูมตลอดเวลา ต้องกราบขอบพระคุณกับความอบอุ่นนะคะ ความอบอุ่นค่ะ แดดร้อนแค่ไหนลูกค้าสู้ เซลล์สู้กลับเหมือนกัน เซลล์ก็เดินไม่หยุดเหมือนกันดูจากสภาพการแต่งตัวของเซลล์ก่อนพร้อมมากนะคะ ลูกค้ามาถ้ากลัวร้อนพร้อมมาด้วยเลยนะคะ ถือร่มมาด้วยเลยนะคะ เพราะรถเยอะจริงๆค่ะ ถ้าคุณอยากดูนี่ยิ่งโทรแจ้งลูกค้าเออแจ้งเซลล์ล่วงหน้าว่าจะเข้ามานะคะ หรือนัดล่วงหน้านะคะ เซลล์จะจัด รถไว้ให้ลูกค้าดูโดยที่ไม่ต้องร้อน ทำไมพี่ขวัญต้องโทรถามว่าจะเข้ามากี่โมงพี่ขวัญอยากจัดรถไว้ให้มุมที่ไม่ร้อนไม่ร้อนนะคะเพราะอากาศเมืองไทยร้อนมาก ร้อนจริงๆนะคะแต่ในเมื่อเราอยู่เมืองไทยเราก็ต้องร้อนอย่างนี้แหละนะเพราะเราก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนเหมือนกัน <laughs> จะอยู่ไหนก็ร้อนค่ะพี่ขวัญไปภาคเหนือมาก็ร้อนนะคะจะอยู่ภาคไหนก็ร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ไหนแค่เราต้องลุยงานต่อเปิดเทอมแล้วเปิดเทอมแล้วมีรถนักเรียนหรือยังมีรถครอบครัวหรือยังมีรถไปทำรถบ้านรถแคมปิ้งหรือยังนะคะมาเลยนะคะยังเหลือให้เลือกนะคะรถโตโยต้า Ventury เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้ค่ะเดี๋ยวมาดูภายในนิดนึงเอามุมไหนดีภายในมุมนี้นะ มุมนี้นิดนึง ขออภัยโอ้
ล็อกเปิดล็อกเปิดล็อก
ขออภัยนะคะ นี่เปิดล็อกเครื่องดีเซลนะ เครื่องดีเซลนะคะคุณลูกค้าขา เบาะคู่หน้านั่งสบายๆนะคะหมุนเบาะหมุนคุยกันได้เลยนะหมุนคุยกันได้เลยด้านหลังนะคะ นั่งสบายๆพี่ขวัญน้องน้องนุพี่ขวัญไปไปเหนือ อยากละอยากเอา Ventury ไปมาก เพราะเป็นรถที่นั่งแล้วคือไม่อึดอัดที่สุดนะคะอยากเปลี่ยนจากกระบะเป็น Ventury มากๆเลยค่ะลูกค้าขารับรองคุณแม่คุณพ่อหรือคุณตาคุณยายหรือลูกๆนั่งสบายมากๆพี่ขวัญเห็นด้วยมากๆเลยนะคะเดินทางไกลเดินทางใกล้มีครอบครัวมีลูกมีหลานหรือจะขนมอเตอร์ไซค์
คุณขวัญปะครับ
ขวัญค่ะสวัสดีค่ะมาดูรถใช่ไหม
สวัสดีครับ จะมาดูปี๊บ
เดี๋ยวขวัญให้น้องน้องดูแลให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเลย แฟนคลับมาแฟนคลับมานะเดี๋ยวแต่หน้าที่ไลฟ์สดเราต้องต้องเอาให้จบก่อนไม่เป็นไรนะคะแฟนคลับพี่ขวัญน่ารักนะคะเพราะเขา เขาทุกคนที่เห็นพี่ขวัญอยู่ใน ใน YouTube ทุกคนที่รู้จักพี่ขวัญใน YouTube เหมือนเขารักพี่ขวัญเหมือนเขา เหมือนเรารู้จักกันมาล่วงหน้า เหมือนอะไรหลายๆอย่างเพราะพี่ขวัญจะพยายามถ่ายบรรยากาศเต็นท์เขาก็จะรู้เลยมุมนี้พี่ขวัญเคยพาเดินแล้วมุมนี้พี่ขวัญเคยพาเดินแล้วมุมนั้นพี่ขวัญพาไปแล้วเดินเองได้แบบชิวๆเลยแล้วเต็นท์พี่ขวัญไม่มีไม่มีตัดต่อรถไม่มีย้อมแมว
นี่ขนาดปิดหน้าปิดตาเนี่ย
ทำไมลูกค้าจำได้เสียง
จำเสียงเออ
เสียงค่ะ ไปพะเยาค่ะ
เขาเรียกว่าเสียงแหบมหาเสน่ห์
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่านิดนึงไปพะเยาค่ะ พี่ขวัญเช่าอะไรพูลวิลล่า แต่เสียงพี่ขวัญดังไปที่จอดรถมีรถตู้มาจอด
น้อง แบบไม่เดินทาง
มีรถตู้มาจอดด้านหลังค่ะเขาบอกทำไมเสียงมันเหมือนเจ้าแม่รถตู้วะ
เราจะดู
เออคนขับรถตู้เขาคุยกันทำไมเสียงมันดังออกมาจาก
กี่คนนะ
ดังดังออกมาจากด้านในเหมือนเสียงขวัญเจ้าแม่รถตู้วะ
สวัสดีคนดูทั้งหนึ่งร้อยคนดูด้วยครับผม
โอ้ยขอบคุณค่ะนะคะนะคะขอบคุณมากๆเลย พี่ขวัญไปพะเยาแล้วพี่ขวัญเช่าห้องน้องนุอยู่อีกอยู่อีกมุมนึงมีออกทะเลสาบแต่เสียงพี่ขวัญดังไปที่จอดรถ
อืม
คนขับรถตู้พาลูกค้ามาส่งทำไมเสียงมันเหมือนขวัญเจ้าแม่รถตู้วะทำไมมันมาอยู่แถวพะเยาไอ้เราก็ได้ยินเสียงเขาเบาๆก็เลยโผล่หน้าไปแย้มนิดนึงขวัญเองจริงพี่ขวัญจริงๆโอ้โหประทับใจมากนะคะลูกค้าจากเชียงรายนะคะพาลูกค้ามาเที่ยวพะเยาเนาะเนี่ยเป็นคนขายรถข้อดีก็คือได้ไปได้เห็นได้รู้จักทุกคนนะคะแล้วก็พี่ขวัญบอกขอบคุณมากๆเลยที่มาอุดหนุนที่โชว์รูมนะ เคสนั้นก็ซื้อจากเต็นท์แต่ ไม่ได้ลงมารับรถเองส่งถึงจังหวัดเลยของเราส่งฟรีนะคะลูกค้า ส่งฟรีนะไหวเหรอ ไปพะเยาน้ำมันหกพัน ไปใต้น้ำมันหกพันห้าพันส่งฟรีเหรอฟรียังอยู่ ยังไม่ยกเลิกนะคะ เดือนนี้ยังไม่ยกเลิกนะคะลูกค้ายังส่งฟรีอยู่ใครจะจองรีบจองใครจะรีบจัดรีบจัดใครจะให้ส่งกรุณา request ว่าส่งนะคะเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าน้ำมันแพงมาก การขนส่งแพงมากเพราะฉะนั้นเนี่ย เรายังจัดส่งให้ฟรีเพราะนั้นคุ้มค่าคุณมากๆเลยแป๊บหนึ่งนะคะ ขอขอนิดนึงได้ไหม
ได้เดี๋ยวผมตามไปด้วยเลย
โอเค เนี่ยค่ะมีคนดูแลยัง
ยังจ้า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะพอดีขวัญติดไลฟ์สดนิดนึง อ้ามปุ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ มีคนอยู่ไหม ลูกค้าพี่ขวัญมาพี่ขวัญฝากนิดนึง หายไม่เจอไม่เจอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
เรียวเรียวเรียว
แป๊บหนึ่งร้อยคนดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะหาคนดูแลลูกค้าแป๊บหนึ่ง เรียวๆเลยเนี่ยค่ะรถเต็มไปหมดนี่ถามลูกค้าตัวจริงรถเยอะไหมคะ รถเยอะมาก <laughs> ลูกค้ามาจากไหนคะ ราชบุรีนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งลูกค้ามาจากราชบุรีปุ้ยพี่ขวัญยุ่งไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดินหาตอน วันนี้เซลล์ออกไปส่งรถข้างนอกเยอะมากนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวขวัญให้น้องดูแลแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
จ้ะ มาเลยมาจากราชบุรีนะคะฝนจะมาแล้วด้วย มาต่อ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Toyota Ventury ตัว G ดีเซลรีบจัดรีบจองจองกลางอากาศ หนึ่งพันหกร้อย บาทจัดเต็มฟรีดาวเลย ตู้ทึบยังมีให้เลือก ตู้ทึบยังมีให้เลือกนะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มีเลือกไว้เท่าไหร่แล้วจะหมดอีกแล้วนะ
ย้ำเรื่องเจาะกระจกให้ด้วยพี่บานละห้าพัน
<laughs> เจาะกระจกเลยนะคะรอบคันไปเลยนะคะบาทละห้าพันใช่ไหม
อ่า
อ่าใครจะเอาแบบไหน request มากับเซลล์ที่คุณจองหรือกับพี่ขวัญนะเดี๋ยวมีจองมีเจาะกระจกให้รอบคันเลยนะคะนะคะแล้วก็แต่ว่าลูกค้าค่าใช้จ่ายตรงนี้เป็นราคาพิเศษด้วยนะทางเต็นท์ไม่บวกนะคะเจาะให้เลยนะคะไม่บวกนะคะลูกค้าจ่ายตามจริงนะคะเนี่ยยังมีให้เลือกนะคะลูกค้าขายังมีให้เลือกท่านใดที่เข้ามาแล้วนะวันนี้มาจากโคราชบอกเฮ้ยรถพี่ขวัญเยอะจริง รถพี่ขวัญเยอะจริงนะคะเนี่ยแต่วันนี้มีจองไปแล้ว ตัววี
หกหนึ่งห้าศูนย์เดี๋ยวซูมเอง
จองแล้วนะคะบอกแล้วว่า น้องนุ เรียกว่าใครมาก่อนได้ก่อนเลยกฤษฎากุลค่ะ
ความไวเป็นของปีศาจ
ความไวเป็นของปีศาจนะคะ ก็ความช้าก็เป็นนางงามอ่ะแต่ไม่ได้อะไรนางฟ้า นะอ่ะห้าหกสามห้าหกแปดยังว่าง ยังว่าง สามห้าเจ็ดศูนย์ยังว่าง เคสนี้เอ่อ ลูกค้าพี่ขวัญจองจากชัยนาทจองแล้วเคสนี้ คันนี้อีกคันหนึ่งจองจากเอ่อรังสิตจองแล้ว นะคะ Ventury ยังเหลือนะ Ventury ยังเหลือนะคะ ลูกค้าขาท่านใดที่
นี่พี่ขวัญชี้ทางคอฟ้าหน่อยชี้หน่อยชี้หน่อยชี้ให้หน่อยพี่โอ๊ต มืดตึ๊บเลย
เธอมาอีกแล้วเธอมาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไลฟ์สดเป็นสักสี่โมงเย็นไหม ฮะ เธอชอบมาหาฉันน้องฝนเนี่ย นะฝนมาแล้วนะคะลูกค้านะท่านใดที่อยากให้จัดไฟแนนซ์อยากจองอยากจัดได้เลยนะ
พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตบอกว่าจะให้พาพี่พี่ขวัญตากฝนพี่เจก็ขำ
ฮะ ชอบใจอะสิฮะชอบใจอะสินะนะโอเค ตอนนี้ลูกค้าเยอะพี่หวัดดี หวัดดีค่ะนะคะลูกค้าพี่ขวัญซื้อยาริสออกไปนะคะ บอกแล้วลูกค้าที่นี่เยอะมากๆท่านใดที่อยากได้บรรยากาศแบบนี้นะคะอยากเข้ามาดูรถที่นี่นะคะลูกค้าบอกเลยว่ามีทุกรุ่นทุกแบบนะคะโฟกยังเหลือให้เลือกนะ โฟกยังมีเข้ามาโฟกยังมีเข้ามา นี่ค่ะเข้ามาใหม่นะคันนี้ไม่ใช่คันเดิมนะคะเข้ามาใหม่นะคะโฟกคาราเวลนะแล้วก็มาใหม่อีกคืออินโนวานิสสันเอ็กเคลนะยังมีเข้ามาอีก
ไปพาไปดูแลเพนแต่ยังไม่ลงขายอยากจะโชว์อยากโชว์
โอ้โห ยัง ของดีมาเพิ่ม
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์นิดนึงโชว์นิดนึงแต่ยังไม่ลงขายใช่ไหม
อ่ายังยังยัง
อ๋อหลอกให้อยากอะเด็
อ่า
หลอกลูกค้าให้อยากอีกแล้ว นี่ค่ะ โอ้โหแค่เห็นทะเบียนก็หนาวแล้วค่ะ มาเชสตี้นะ มาเจสตี้ค่ะบอกเลยว่า ซื้อมาก็แพงแพงแต่ตอนเนี้ยไม่รู้จะ ตั้งราคาไหนแล้วแต่เอามาให้ดูก่อน
มีแค่อย่างเดียวใช้ไม่ได้เนี่ย
เอามาให้ยนโฉมเลย
ไม่มีของ
ไม่มี
ใช่ไหม
ไม่มีเลยนะคะ
แต่พี่ขวัญมีไง
อ๋อก็บอกแล้วว่าของหายากให้มาที่ไหนกฤษดาเออนะคะของหายากที่อื่นไม่มีให้มากฤษดามีทุกรุ่นมีทุกแบบมีทุกค่ายนะคะมีทุกอย่างเลยนะ ตันตันตัน ไฮโซสุดๆหรูสุดๆค่ะลูกค้าขานะบอกเลยว่าใครได้รุ่นนี้ไปนะสุดคุ้มสุดคุ้มนะสุดคุ้มแต่เรายังไม่ลงขายเนาะเราเพิ่งได้มา ให้ให้หลอกหลอกหลอกให้อยากก่อน มาเจตตี้ค่ะลูกค้าหลอกให้อยากนะคะแต่ก็ไม่แน่ ไม่แน่นะคะ โตโยต้าวีลูกค้าท่านใดที่โทรมา รถมือเดียวออกป้ายแดงนะ โตโยต้าวีใครโทรมาคะ มือเดียวออกป้ายแดงนะรีบเลยนะคะ นะคะวันนี้เราเอามาเอามาให้โยนโฉมเล่นๆรถบัสเราก็ยังขายนะคะ รถบัสนะคะมินิบัสนะคะ ขายนะคะพี่ขวัญบอกเลยว่าขาย อืม นี่เลยค่ะโอเคอันนี้เราทำรถออก ทำรถออกค่ะลูกค้า รถคุณจะราคาหลักล้านรถรถคุณจะราคาหลักแสนรถคุณจะราคาหลักหมื่นเราดูแลคุณเท่าเทียมกันหมด ไม่มีคำว่าแบ่งแยกคนจนคนรวยสีนู่นสีนี่ค่ายนู่นค่ายนี่นะคะทหารตำรวจคนจนคนรวยเราไม่แบ่งแยกนะคะรักทุกคนค่ะกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะรักทุกคนนะคะแล้วก็จุดเด่นรถประจำเดือนเราก็จะมีรถที่จริงอ่ะเราจะมีรถเด่นเข้าใหม่นะมีนิสสัน X-Trail กับอินโนวาแต่วันนี้ ไม่ทัน เซลเอาไม่ทัน นะคะเดี๋ยวถ้าใครอยากดู ใครอยากดูรถโดยรวมเหรอรอดู TikTok เนาะเพราะ TikTok คนดูก็เยอะคนดูก็เยอะแล้วก็ request มาหา
ร้อยสามสิบคนดูครับผม
ขอบคุณร้อยสามสิบคนดูนะคะนี่เราพาเดินเล่นนี่ลูกค้าดู
ร้อยสี่สิบแล้วครับ
ร้อยสี่สิบเดี๋ยวถามลูกค้าหน่อยดูอะไรอยู่ตอนนี้ เราพาเดินมั่วเลยตอนนี้นะ นะคะบอกเลยแล้วลูกค้าเยอะมากๆเลยนะนี่ค่ะมาจากลาดลีลูกค้าพี่ขวัญเองเนาะรถตู้รถตู้มามาดูตู้ปี๊บมาดูตู้ปี๊บนะคะ แนะนำเลยนะคะลูกค้าค่ะโอ้โหกฤษดาค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะใครหลงทางใครอยากได้รุ่นไหนฟอร์ด สี่ประตูสี่คูณสี่ฟอร์ดเรนเจอร์ อีซูซุ กระบะสี่ประตูรถเก๋งรถตู้รถ เอส ยู วี รถขนาดเล็กรถขนาดกลางมีไฟแนนซ์รับรองนะคะมากกว่าสิบสถาบันนะคะมาได้เลยค่ะนะคะอ่ะ วันนี้พี่เราไปจบหน้าหน้า Ventury ดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
Ventury นะคะ ของหายากเหมือนกัน หาจนเราไม่อยากโฆษณาแล้วใช่ไหมน้องนุ
ตรงนี้สวยนะ
จนเราไม่อยากโฆษณาแล้วอะ เพราะอะไรหารถไม่ทัน
ได้
ขายรถไม่ทันนะคะลูกค้าวันนี้พี่ขวัญต้องโน้ตระวังนะ วันนี้นะคะพี่ขวัญต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกคนเลยร้อยกว่าคนดูนะ ฝนจะมาแล้วค่ะ ฝนมาแล้วนะคะวันนี้พี่ขวัญฝากไว้ด้วยกับกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะรถนุกทุกรุ่นทุกค่ายโทรหาพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ดวันนี้พี่ขวัญฝากไว้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
สาม